สวัสดีครับ ผม SamalyJunior นะครับ
มีคนดูขอเข้ามานะครับที่อยากให้ผมเล่นยีน่าให้ดูนะเกมนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะไปรับชมกันขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคลิปนี้เนี่ยขอสัก10ไลค์ได้ไหมครับทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูทุกคนเนี่ยดูเซตไอเทม rune พลังแฝงของผมด้วยนะครับว่าผมเนี่ยเล่นเซตอะไรบ้างและนี่ก็คือ rune ไอเทมพลังแฝงที่ผมใช้นะครับทุกคนสามารถปรับใช้กันได้นะและถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปดูในเกมกันเลย เอาล่ะครับก็มาในเกมกันแล้วแล้วเกมนี้เนี่ย เราเจอชาร์ลอตด้วยนะซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า ชาร์ลอตเนี่ย สูสีกับยีน่านะแต่ว่าผมให้ชาร์ลอตเนี่ยได้เปรียบกว่ายีน่าแล้วเกมนี้เนี่ยผมจะสู้กับชาร์ลอตยังไงนะครับทุกคนต้องดูนะครับ และซึ่งถึงแม้ว่ายีน่าเนี่ยผมจะบอกว่าแพ้ชาร์ลอตนะครับแต่ว่า ยีน่าเป็นตัวละครที่ยืดหยุ่นมากๆนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับในการที่จะกดยีน่ามาเฮ้ยตัวนี้แพ้ทางยีน่าแพ้ทางตัวนู้นยีน่าแพ้ทางตัวนี้อะทุกคนไม่ต้องสนตรงนี้เท่าไรนะครับแต่ว่าตัวที่ผมไม่อยากให้ทุกคนหยิบมาเจอเลยก็คือฟอร์เรนแค่ตัวเดียวนะครับนอกนั้นเนี่ยชนได้หมดนะครับแล้วก็มีฉีอีกตัวนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย เราก็เข้า wave ก่อนนะครับ เคลียร์ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมพยายามกัก wave เขานะไม่ให้เขามาเคลียร์นะ แต่ว่าจริงๆเขาก็ ต่อ skill ได้แหละทุกคน แล้วเราก็พยายามชิงความได้เปรียบนะครับด้วยการตีนกตีปูอะไรตรงนี้นะ เพื่อที่เราจะได้แบบการเงินนำเขาอะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยก็ได้หลายสิบแล้วนะถ้าเรา last ได้อะทุกคนเนี่ย54บาทแล้วเห็นไหม แล้วผมก็แบบตีนะครับมีหาอะไรตีได้ก็ตีครับจริงๆเนี่ย ปูตัวเมื่อกี้เนี่ยมันควรเป็นของเขานะครับจริงๆมันอยู่ในแดนเขามากกว่านะตัวผมเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับซึ่งอยู่ในแดนผมนะแต่ว่าผมได้ตัวเมื่อกี้นี่ก็คือกำไรมากนะครับแล้วเพื่อนเราได้ First Blood นะตรงเนี้ย แล้วผมก็ยืนแบบเชิงๆกับเขานะครับ พยายามแบบไม่ต้องไปรีบไปเคลียร์มากนะเพราะว่าชาร์ลอตเนี่ยมันตอดเราด้วยการแบบเก็บ stack 3 stack ของเขาแล้วก็ฟันเราฟรีนะครับทุกคน โอ้โฮแล้วตรงนี้เพื่อนแบบเหมือนจะทอนนะครับแต่ก็ยังได้อยู่นะผมพยายามเล่น safe นะครับ พยายามเล่น safe เพราะว่าอะไรครับ เล่น safe เพราะว่าผมกลัวป่าเขานะครับแต่ผมลืมดูนะครับว่าป่าเขาเนี่ย ตายไปแล้วนะครับยังไม่เกิดนะเพิ่งเกิดนะ เลยทำให้ผมเนี่ยเสีย timing การตี creep นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยชาร์ลอตก็อยู่ตรงกลางเนี่ยครับ แล้วตรงนี้ผมเอาตัดมาจาก stream นะครับ ผมเนี่ย20ดาวเองนะ ในตอนนั้นนะครับแต่ว่าตอนที่พากย์อยู่เนี่ยตอนนี้ผมขึ้น50กว่าดาวแล้วครับอันนี้ซึ่งเป็นคลิปเก่าแล้วผมเห็นชาร์ลอตนะแต่ว่า เหมือนเขาจะพุ่งไปได้นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ย จริงๆเนี่ยผมควรที่จะไป gank มังกรนะครับแต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยคุมโซนพื้นที่ได้แล้วแล้วทอนก็ตายด้วยครับสิ่งที่ผมต้องทำคือเนี่ยโอ้โฮผมต้องโซนพื้นที่ด้านบนนะครับโซน Dark นะครับ แล้วเหมือนเพื่อนเราก็จะได้นะครับตรงนี้อ้าวแล้วเขาเคลียร์ creep บนนี้ผมเก็บลายเดินไปนะครับผมเก็บลายเดินมานะ ตรงนี้เนี่ย หน้าที่ของผมคือต้องโซน Dark นะครับไม่ให้เขาตี Dark นะอ้าวแล้วเหมือนเขาจะเดินมานะครับผมรอเอาชัวร์นะครับรอชัวร์นะครับนี่รอครับ ผมต้องมั่นใจก่อนนะว่าผมจะได้เขา100%นะผมถึงจะเล่นนะครับตรงเนี้ย อ้าวแล้วชาลอตเหมือนจะมาแถมหรือเปล่าชาลอตเหมือนจะมาแถมหรือเปล่าผมไม่ใช้ skill 1นะครับเพราะว่าผมจะเก็บไว้ตามนั่นเองนะครับทุกคน แล้วเสร็จนี้เราก็รีบเคลียร์ก่อนเลยนะครับ เคลียร์ก่อนแล้วก็เติมก่อนนะครับผม ในช่วงก่อน4นาทีเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเล่นแบบว่าเติมไม่ต้องกลัวป้อมแตกนะครับเพราะว่า มันมีเกราะนะครับ ป้อมเนี่ยเราจะมีโล่นะครับก่อน4นาทีนะมันจะทำให้อีกฝั่งเนี่ยสู้แบบ dive ป้อมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าตีป้อมเราอะไม่แตกแน่นอนนะครับถ้าไม่ใช่แบบพวกที่ตัวหลอยป้อมอย่างแบบปลาไหลหรืออะไรเงี้ยนะไม่แตกแน่นอนนะครับ แล้วตรงนี้ เพื่อนเราโดนอีกแล้วครับผมรีบเคลียร์นะครับตอนนี้ผมได้เปรียบกว่าชาลอตนิดหน่อยนะผมรีบเคลียร์แล้วผมรีบเติมนะครับ ก่อน4นาทีอย่างที่ผมบอกไป รีบเติมนะครับเติมได้ก่อนได้เปรียบนะครับเนี่ยชาลอตเขาติดเคลียร์ wave บนนะผมเก็บลายเดินตรงนี้ครับผมเก็บลายเดินป้อมไม่เห็นครับป้อมไม่เห็น ป้อมไม่เห็น creep ก็ creep เพื่อนก็ตีแล้วครับผมแล้วผมมาปิดตรงนี้ ผมมาปิดฟิกยัดเลยครับตรงนี้ครับเราได้เปรียบนะตรงนี้ คนเราเยอะกว่านะครับทุกคนดูผมได้เปรียบนะผมแบบได้2เลยอ้าวแล้วโตโร่ล้มไหมยังไงผมเก็บ1ไว้ตาม โตโร่ล้มไหมล้มไหมล้มครับผม double kill ของผมนะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเกมเราเริ่มกลับมานำแล้วครับด้วยสกอร์ผม4-0-1แล้วครับแต่ว่าผมต้องรีบกลับไปกันบนนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ผมต้องเดินอ้อมด้วย ไม่น่าทันแล้วนะเพื่อนไปรับแล้วผมอยู่กลางแล้วขอเก็บเลือดหน่อยแล้วกันนะเพื่อน ผมอยู่กลางแล้วกันนะ เสร็จนี้ก็กลับเลนนะครับจริงๆเนี่ยเราสามารถตี Dark ได้นะตรงนี้ชาลอตตายไปแล้วนะ ไม่รู้เพื่อนจะตีหรือเปล่าผมรอเพื่อนตีนะครับผมจะไม่เปิดซีซัวนะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าแบบอีกฝั่งเนี่ยโผล่ใน map 5คนแล้วเราปลอดภัยแล้วตัวเราสามารถเก็บ object ได้เนี่ยเราก็สามารถเก็บคนเดียวได้เลยนะครับแบบว่า solo Dark solo มังกรได้เลยครับ แต่ solo God นี่อาจจะยังนะครับอาจจะยังไม่ได้นะครับเพราะว่าถึกเกินนะ God อะถึกเกิน ตรงนี้ ผมตัด wave หลังป้อมได้นะ ผมตัด wave หลังป้อมได้นะซินมารอซ้อนนะครับใน map ซินรอซ้อนนะแล้วผมตัด wave นะเกมผมนำนะครับผมเลยกล้าตัด หลังป้อมอย่างงี้นะเพราะว่าเกมผมนำด้วยเฮ้ยชาลอตเลื่อนเหรออ้าวโดนแล้วเนี่ยอื้อฮือหวานเจี๊ยบทุกคนโอ้โฮช็อตนี้ เขาเล่นกับผมเองนะ ทั้งๆที่เขายังไม่รู้เลยนะครับว่าป่าตรงไหนนี่คือข้อได้เปรียบนะแล้วเราพยายามดักนะครับเล่น off lane เนี่ย หา Dark Map เก่งๆนะหาเล่น Dark Map เก่งๆอ้าวแล้วตรงนี้อื้อฮือผมแบบสบาย Easy Kill นะครับแบบรอเก็บงานนะกาลียิง ulti สวยนะครับ ทำให้มันโรยแล้วนะ แล้วผมก็แบบ split เลยนะครับ ตรงเนี้ยป้อมว่างนะครับเขายังเดินมาไม่ถึงนะถึงแม้ว่าเขาจะมีสเกตบอร์ดนะครับ แต่เขาไม่ใช้หรอกเขาไม่ใช้สเกตบอร์ดนะครับอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบอุ๊ยโอ้โฮ3ตัวโอ้โฮมันขี่สเกตบอร์ดมาหาผมอะผมต้องสวนแล้ว อือโดนไหมโดนไปอีกตัวยังไง ชาร์จอือๆๆโอ้โฮผมไม่ไหวเห็นไหมตัว เกือบไหวว่ะโอ้โฮผมกั๊กแข็งนะ ไม่เป็นไรครับพลาดนะ จริงๆถ้าผมไม่กัดแข็งนี่น่าจะไหวอยู่นะทุกคน เมื่อกี้ ผมพยายามหาตังค์เรื่อยๆนะครับ มี creep ก็ตีไปนะครับ เล่น offlane นะ ถ้าแบบเราเติมไม่ทันเราก็ตี creep ไปนะครับ creep ป่า creep อะไรก็ตีไปให้หมดนะครับ พยายามรับเลนกลางให้เพื่อนด้วยนะ ถ้าสมมติว่าป่ากับ mage ไม่อยู่นะ แล้วเราแบบรับได้นะครับ พยายามรับให้เพื่อนด้วยนะ creep กลางกับ creep กลางเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญนะครับ อย่าปล่อยให้แบบมันตกถึงขั้นเข้าป้อมเรานะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีใครเคลียร์ผมแบบพยายามหาดักนะครับ หาเล่นกับชาร์ลอตนะ อ้าวแล้วตรงนี้เขาพุ่งไปแล้วด้วย คน ผมน่าจะได้นะ ตรงเนี้ย แต่โหเหมือนเขาเชิงเยอะครับ ผมพลาดนะตรงนี้ ได้ไหมเพื่อน โอ้ ไม่ได้ว่ะโหชิบหายแล้ว ปุ๊บแข็งหลบเลย มา สวนได้ ครับ มาครับ มาครับ ยีน่าดีดไม้ส้ม มาครับ ปรับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนดาบ สวน ยังไง เรียบร้อย โอ้โห แต่ว่าไม่รอดนะครับ เพราะว่า เลือดผมโลเกินนะ แล้วโตโร่เขาแบบอยู่ด้วย ไม่รอดครับ มา แล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 7 นาทีครับ Dark ตัวใหม่จะขึ้นแล้วนะ อันนี้คือ timing เฮ้ย เจอว่ะ ยัดเลยกัน เฮ้ย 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 โอ้ เยอะ เยอะไปว่ะพี่ โอ้ย ผมแลกเลยกัน ไหนๆก็แลกแล้ว ไหนๆก็แบบอยู่ตรงนี้แล้ว ผมแลกเลยกัน เอา carry เนี่ยคุ้มแล้วครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่คุ้มนะ เพราะว่า carry 25 ครับ ผมแบบสกอร์แบกนะ สกอร์แบบ สกอร์ดีนะครับ ไม่น่าไปเสี่ยงนะครับ โตโร่มาอีกแล้วว่ะ ผมพยายามจะเคลียร์นะครับ เลนตรงข้ามแต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อนตี Dark แล้ว ผมเคลียร์ได้ แล้วถอยนะ เคลียร์แล้วถอยนะ เพราะว่าโตโร่เนี่ยมันไม่น่าจะอยู่คนเดียวอะ ทุกคนเห็นไหม มันตีมังกรไปแล้ว มันไม่น่าจะอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะ แต่ว่าจริงๆอะโตโร่เขาเล่นผิดนะครับ เขาต้องโซนให้เพื่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเขามาเคลียร์ creep ล่างเนี่ยไม่มีคนโซนมังกรเลยนะ ถ้าเกิดว่าเขา อุ๊ย ทอน ถ้าเกิดว่า โดนเข้า เอ้ย เล่นทอนได้ปะ ผมไหลไปถึงทอน โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ผมชาร์จทอนดีกว่า มา ปึ้ง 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 สวนทอน ปึ๊บ ปึ้ง โอ้โห อันติเรียบร้อยครับ อย่างที่อธิบายเมื่อกี้ต่อนะครับ ผมพยายามมุดนะ เมื่อกี้เนี่ย โตโร่เนี่ยมาเคลียร์ creep ล่างนะครับ แล้ว ตรงมังกรว่างนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเรามาปิดนะครับ มันล้มกันหมดเลยนะ เพราะว่าโตโร่เนี่ยหน้าที่ทำผิดนะครับ หน้าที่เคลียร์ creep เนี่ย ห้ามให้เป็นหน้าที่ roam เด็ดขาดนะครับ ต้องเป็นหน้าที่ของ off หรือป่าเท่านั้นนะ ในการเคลียร์ wave ข้างนะครับ เคลียร์ wave กลางเนี่ย จะตำแหน่งไหนก็เคลียร์ได้ครับ แต่เลนข้างเนี่ยต้องเป็น offlane นะครับ ตรงนี้พุ่งมา ที่ต้องเป็น offlane เพราะว่าอะไร ที่ต้องเป็น offlane เพราะว่า offlane กับป่าเนี่ยมันจะเคลียร์ไวนะครับ อ้าว แล้วตรงนี้ผมเห็นชาร์ลอตนะ ชาร์ลอตเนี่ยแหลมนะครับ ขอลาได้ป่ะเพื่อน ขอได้ป่ะ ขอได้ป่ะตัวนี้ ขอแล้วเว้ย solo queue หลอกนะครับ หลอก หลอกนะครับ หลอก มาลาด มาลาดนะครับ ไม่ได้มา solo queue นะ มาลาด ผมพยายามมุดนะครับ ตรงนี้ เมื่อกี้ผมหลอกลายเดินนะ เหมือนจะแบบพุ่งไปนะครับ แต่ว่าผมเก็บมาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมาดักครับ creep จะเข้าป้อมแล้ว ผมอาจจะได้สักตัว2ตัวนะ อย่างน้อยต้องได้ตัวหนึ่งอะ ตัวนี้ ถ้าผมไม่พลาดนะ ผมแบบจะไม่โผล่นะครับ จะไม่เข้าไปตีป้อมนะครับ ผมแบบรอมุด เฮ้ยทอนพุ่งแล้ว ทอนพุ่งแล้วเว้ยฮึบ จังหวะนี้นึกว่าคณะตลก ไม่ไหวว่ะทุกคนออกได้อยู่แต่ผมออกได้อยู่นะ โตโร่เขาพยายามมาครับแต่ว่า damage มันเอาผมไม่ลงอยู่แล้วโตโร่อะ เมื่อกี้พลาดนะครับเหมือนคณะตลกกำลังแสดงนะครับเมื่อกี้พลาดหน่อยพลาดหน่อยอร่อยแน่ พลาดไปนิดนึงโอ้โดน damage ไม่ไหวครับเรียน สักครู่ เฮ้ยซินพยายามดักอ๋อโดนนะโอ้โหอย่างนี้โดน ตี โดนซินฟรีนะครับทอน ถ้าเกิดว่าผมพากไม่แบบไม่ถูกใจใครผมขออภัยด้วยนะทุกคนผมแบบมือใหม่นะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์กันแบบว่าค่อยๆคอมเมนต์นะครับอย่าแบบคอมเมนต์กันแรงนะ มันหมดกำลังใจทำนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับแต่ผมก็คงทำต่อไปแหละผมก็คงหมดกำลังใจไม่ได้แหละแต่ว่าแบบแนะนำกันดีๆดีกว่านะครับดีกว่าที่จะมาแบบคอมเมนต์ด่ากันอะไรอย่างงี้นะผมไม่อยากเจอคอมเมนต์แย่ๆอย่างนั้นนะครับแบบค่อยๆอธิบายกันว่าผมควรที่จะแก้ตรงไหน อะไรยังไงอย่างงี้ดีกว่านะครับดีกว่ามาด่ากันนะมันไม่ดีนะครับไม่สุภาพเลยนะ ตรงนี้ผมก็เคลียร์กลางนะครับแล้วก็พยายามที่จะ หาเล่นนะครับแต่ว่าผมคิดว่าตี Dark ดีกว่าเพื่อนถอยมาตี Dark ดีกว่าผมก็เลยแบบแล้วผมก็หามุดนะ ผมหามุดอะโอ้โฮมุดนานมาก เฮ้ยอ้าวเฮ้ย ผมจะพิมพ์นะครับ แต่จริงๆอันนี้คือจิตวิทยานะครับผมแบบพิมพ์บอก Dark เพราะว่า ให้เขาเนี่ย ผมพิมพ์ทั้งหมดเพราะว่าให้เขาเนี่ยแบบเหมือนจะเดินมาแย็บๆ Dark นะครับแล้วผมก็จะรอดักครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปช่วยตีนะผมรอดักนะแต่ว่าแม่งไม่เดินมานะครับ <laughs> การเทคนิคการปล่อย Dark เนี่ยผมจะบอกนะครับว่าควรที่จะปล่อยในเลนที่ป้อมเหลือเยอะแล้วในกรณีที่ป้อมเหลือเท่ากัน3ป้อมนี้ ปล่อย wave ที่ wave ตกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า มังกรเนี่ยอยู่ตรงข้าม Dark ใช่ไหมพยายามปล่อยเลนตรงข้ามมังกรนะเพื่อที่ไม่ให้เขาเนี่ยตีมังกรนะเพื่อความได้เปรียบของเรานะครับเขาจะต้องมาเคลียร์ Dark นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมเนี่ยดักนานมากทุกคนผมจำได้ว่าผมดักโคตรนานทุกคนแบบดักแบบนานเลยอะ นานนานนานเลยอะผมแบบใจแข็งด้วยนะ ผมไม่ไปนะโตโร่เขามาเช็คผมไหม โอ้ยต้องออกครับแต่เดี๋ยวผมกลับเข้ามาดักต่อนะไม่ต้องห่วงนะครับพวกนี้นะพุ่มหากิน offlane อยู่แล้ว โหแล้วเพื่อนเล่นแล้วตรงนี้ยังไงโห mage โดนนะครับเฮ้ย mage เขาไม่ล้มว่ะผมอาจจะไปเก็บ mage นะเฮ้ยเข้าไป mage ฟิกยัดเลยฟิกยัดเลย แล้วโตโร่ตรงนี้ โดนนะ โอ้ โหออกไม่ได้แล้วว่ะเพื่อนผมออกไม่ได้แล้วว่ะน่าจะล้มว่ะเพื่อนเอ้ย ล้มนะครับ เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ มันออกไม่ได้ครับได้2ก็คุ้มแล้วนะจริงๆได้เยอะกว่านั้นอีกนะครับก็คือได้ทองด้วยก็คุ้มอะ ได้หมดอะ แล้วตรงนี้ตอนนี้ผมออก damage ล้วนนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าทุกคนคิดว่าทุกคนยังไม่ช่ำชองเท่าไหร่ผมไม่แนะนำให้ออก damage ล้วนนะครับแบบออก ขึ้นเกาะมาสักชิ้นหนึ่งนะกึ่งแทงมาสักชิ้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นถ้าเจอตัวถึกเนี่ยออก ถ้าเจอตัว damage แรง burst แรงๆเนี่ยออกเกาะสะท้อนมาครับถ้าเจอแบบพวกเอรันดอร์พวก carry แบบ ไฮยาเตะอะไรเงี้ยออก Shield of Law นะครับถ้าเจอตัวเวทนะครับแบบ burst ก็ออกทอยถ้าเจอตัวเวทที่แบบค่อยๆตอดแบบมาเกงก้าอะไรเงี้ยก็ออกไกอานะครับ ไม่ต้องออกทอยนะประมาณนี้แล้วไกอาตอนนี้ buff ด้วยผมเชียร์นะครับผมเชียร์ไกอา ค่อนข้างจะที่1เลยครับแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก๊อตขึ้นแล้วครับผมหาดักนะ ตรงนี้นะครับเขาไม่เห็นผมนะ ผมหาดักตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมรอเกี่ยว mage กับ carry นะ ผมยังไม่ไปผมยังไม่ไปผมยังไม่ไปเกมเหมือนเสียเปรียบผมยัดเลยปุ้ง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  อู้อู้อู้ผม max นะครับผม max ทองนะ ป้าบอุ้ยรอยวะสับของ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 ขาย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  รอดครับผม รอดชิว เสียเคียวนะ ผมมา ซื้อไก่อาเฮ้ยไม่ใช่ ซื้ออะไรมันชื่ออะไรอะสร้อยเขียวเออช่างมันเถอะชื่ออะไรเฮ้ยชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร ไม่รู้ลืมชื่อไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าสร้อยเขียวเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว สร้อยรีเลือดเอาง่ายว่าสร้อยรีเลือดผมจำชื่อไม่ได้ครับ แล้วผมก็รอรีเลือดนะไม่ต้องกลับบ้านนะครับเล่นรีเลือดเล่นกันตรงนี้เพราะว่ามันจะจบแล้วเอ้ยยัดตรงนี้ได้นะเว้ยปิดเกมได้นะเออ จบได้วะเพื่อน โอ้ผมแทงป้อมอยู่เพื่อนตีป้อมหน่อย โหมันจะจบไม่ได้นะเขาเกิดนะผมน่าจะต้องตี dark ครับ เบิร์ดได้บอกเพื่อนเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด เบิร์ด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 เคลียร์ล่างก่อนแล้วกัน ล่าง wave เข้านะครับต้องเคลียร์ wave ก่อนตลอดนะครับก่อนที่เราจะเปิดนะ พยายามเคลียร์ wave ก่อนตลอดนะผมจะเคลียร์ wave ล่างอีก wave หนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดนะครับ จริงๆเพื่อนเปิดแล้วเนี่ยยอนตอนนี้ยอนอยู่หลังละยอนอยากเปิดละรอก่อนนะเพื่อนนะ รอก่อนนะเพื่อนนะ จริงๆเราสามารถ burst ได้นะคนเราเยอะกว่านะ burst ก๊อตนะ burst ก๊อตนะ burst ก๊อตนะเลกเตอร์โซนอยู่นะครับผม burst ละ ยอนตีเลยยอนยอนมันรูดเร็วเดี๋ยวดูรูด ครึ่งหลอดแล้วทุกคนดูดิ ผมไม่กี่วินาทียอนยอนกาลีกระสุน100 นัดกระสุน100 นัด รูดชิวนะครับทุกคนคือเราสามารถ burst ก๊อตได้อย่างง่ายนะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ burst แรงนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงครับผมหาดักเอ้ยเจอชาลอตว่ะเอ้าขอบคุณนะครับ เลือนจัดเลยเลือนจัดเลยนะ เลือนจัดเลยนะยีน่าคือ ตัวไม่อย่างเลือนเลยแต่ว่าเมื่อกี้ได้ buff ก๊อตเดินครับมันช็อตอะโคตรเลือนโหตรงนี้เพื่อนเราล้มไปนะครับแต่ว่าได้2ครับได้ตัวคีย์นะ mage carry นะครับซินเล่นให้สวยนะครับแล้วตรงนี้น่าจะจบแล้วหรือเปล่า wave กลางมานะครับผมมี flick เล่นนะ ผมมีฟิกเล่นตัวหลังนะฮึบยัดแล้วยัดแล้วปึ้ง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 ดูหน่อยดูหน่อย ดูหน่อยอุ้ยโดนงัดดูหน่อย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 ดูผมหน่อยดูสับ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 ชาร์จโอ้จบแล้ว โหดาวชิลจัดเลยทุกคนเกมเนี้ยการเดินเกมของยีน่าก็ประมาณนี้ครับ ก็ ถ้าใครเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้เนี่ยก็จะจบประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย